มาแล้วอันนี้ก็ ต้องเรียกว่าใบงานแผ่นที่2ใช่ป่ะ โดเมนแล้วก็ range ของฟังก์ชันนะครับโดเมนคือส่วนของค่า x range คือส่วนของค่า y นะฮะ ตัวอย่างที่1เนี่ยจงหาโดเมนและ range ของฟังก์ชันต่อไปนี้มองดูปุ๊บง่ายปั๊บเลย แต่ขั้นแรกต้องมองก่อนนะว่าเป็นฟังก์ชันเปล่า <laughs> ตัวอย่างหนึ่งเป็นฟังก์ชันไหม มองด้วยสายตาเป็นฟังก์ชันไหม เป็นนะ คือไอ้โจทย์อย่างเงี้ยนะบางทีอ่ะเขาให้สิ่งที่ไม่เป็นฟังก์ชันมาครับแล้วดันถามว่าโดเมนและ range ของฟังก์ชันคือข้อไหน สมัยพี่เรียนนะพี่เคยเจออยู่ทีหนึ่งอยู่ในข้อสอบเลยต้องตอบว่าหาไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันไม่เป็นฟังก์ชัน อะไรประมาณนี้คือเขาแกล้ง แต่อันนี้เขาไม่ได้แกล้งนะอ่ะโดเมนคืออะไรครับ โดเมน
1 1
อ่าฮะ ได้การที่เลขมันเป็นชุดเราเขียนอะไรให้มันง่ายๆดู
เรียน 1 2
ได้เขียนเป็นเซตเนาะแล้วก็เรียงจากน้อยไปมากนะ-1 1 2 3แล้วมีอะไรอีก7 9เรียง แล้ว range อ่ะ range เขียนเป็นเซตอ่ะนะ เรียงก็ได้อ่ะ-2ก่อนไหม-2มีอะไรอีก
เวลา
ยา2แล้วก็3แล้วก็5มีอะไร5ซ้ำใช่ป่ะเราจบแล้วใช่ไหม มีเท่านี้ นี่คือ range และ domain domain และ range นะครับ เราจะสังเกตว่าที่ตัว range จะมีตัวซ้ำใช่ป่ะ3เนี่ยซ้ำหลายตัวเลย5ก็ซ้ำหลายตัวเลยเห็นไหม แต่การซ้ำอย่างเงี้ยยังเรียกว่าเป็นฟังก์ชันอยู่นะฮะเพียงแต่ว่าไม่ได้เป็นฟังก์ชันแบบ1ต่อ1ครับ เห็นไหม เหรียญอย่างฟังก์ชันประเภทพวกเนี้ย on to one to one one to many to one อะไรเงี้ยเหรียญอย่าง คุณป่ะ ฮัลโหล เนี่ย เขียนให้ดู สมมติว่าเขียนเป็นลูกโป่ง โดเมนก็คือ-1 1 2 3 7 9นะครับ แล้วก็ range ก็คือ-2 3 5เวลาที่เราโยงเนี่ย-1คู่5ก็โยง นะฮะ1คู่3ก็โยง 3คู่5ก็โยงไป2คู่5ก็โยง7คู่ลบ2ก็โยงไป9คู่3เห็นไหม เราจะเห็นว่าเลข5โดนใช้หลายรอบแล้วก็เลข3ก็โดนใช้หลายรอบนะครับอย่างเงี้ยเราไม่เรียกว่า1ต่อ1เราเรียกว่า one many to one มันมีชื่อเรียกว่าฟังก์ชันแบบ many to one many ก็คือไอเนี้ยเยอะ to one อันนี้คือ1ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวคงได้เรียนเร็วๆนี้ ไปต่อฮะข้อ2ข้อ2โดเมนกับ range คืออะไรครับ โดเมนกับ range คืออะไรครับสำหรับข้อนี้
ไม่เป็น
ถ้าเกิดว่าเขาไม่เขียนเงื่อนไขอย่างนี้มาให้เราต้องดูว่ามันคือ R มันคือ คู่อันดับ x y คุณไหมถ้าพี่เขียนอย่างนี้ เป็นสมาชิกจาก R cross R โดยที่ ใช่ป่ะ y หรือว่า gx นะครับคือคำว่า gx หรือว่า y มีค่าเท่ากันนะเท่ากับ จริงๆพี่ควรเขียน y ดีกว่า เพราะว่าข้างหน้าพี่ใช้เป็นคู่อันดับ x y y เท่ากับ1ส่วน x กำลัง2ลบ4โอเคไหมความหมายเดียวกันไหม นะฮะความหมายเดียวกันนะ แปลว่าโดเมนเป็นได้หมดฮะ range เป็นได้หมดแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่ครับโดเมนห้ามเป็นอะไรครับ x ห้ามเป็นอะไร x ห้ามเป็นอะไร
เป็น สอง
ใช่ x ห้ามเป็น2เพราะว่า2ยกกำลัง2เท่ากับ4 4ลบ4เป็น0 1ส่วน0ไม่มีความหมายถูกไหม และ x ห้ามเป็นอะไรอีกตัวหนึ่ง x ห้ามเป็น2ตัว ดีมากครับ เพราะนั้นเราบอกได้เลยว่าโดเมน ก็คือ R ลบเซตของลบ2และ2จบไหมครับ นะฮะคิดอย่างนี้ฮะ ส่วน range ล่ะ range คิดยังไง range ในบางครั้งเรามองจากสมการในฝั่งโดเมนแล้วก็ตอบได้แต่ว่าในครั้งนี้ เราตอบไม่ได้นะฮะ เพราะนั้นเราจะต้องใช้อีกวิธีนึงในการคิดครับ คือเขียน x ในรูป y ครับ range เนี่ยนะเราใช้วิธีที่เรียกว่า เขียน x ในรูป y ครับ เขียนยังไงตามที่มา เขียนยังไงตามที่มา ทำอย่างนี้ฮะ คือ gx คือ y แน่ๆเลยว่าเท่ากับ เศษ1ส่วน x กำลัง2ลบ4ที่ย้ายข้างเลยครับ x ยกกำลัง2ลบ4เท่ากับเศษ1ส่วน y เห็นไหม แล้วพี่พยายามให้ x อยู่คนเดียวให้ได้ครับ เพราะนั้น x กำลัง2เท่ากับเศษ1ส่วน y บวก4ทันไหมไปทีละขั้นนะ x เนี่ยมันยังยกกำลังสองอยู่ที่ไม่ชอบที่จับถอดรูทสองข้างครับ จบไหม จบไหม เพราะนั้นด้วยสมการนี้น้องบอกพี่ได้แล้วครับว่า y ห้ามเป็นอะไรครับ
Y ห้ามเป็น
เศษ1ส่วน0ไม่ได้เพราะนั้น y ห้ามเป็นอะไรครับเงื่อนไขแรก y ห้ามเป็น0 y ต้องไม่เท่ากับ0มียังไม่จบครับยังมีอีกครับข้างในรู้ติดลบได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ก็แปลว่า เศษ1ส่วน y บวก4เนี่ยต้องมากกว่า0ถูกไหมถูก จริงๆมันมากกว่าเท่ากับอะแต่ว่าด้วยเงื่อนไขบนมันเท่ากับไม่ได้แล้วอะ จบไหม นะฮะ เพราะนั้นด้วย สภาพนี้เนี่ย เราก็คิดต่อเนาะเราก็คิดต่อว่าเป็น ที่ควร ขยับมาคิดข้างซ้ายนะที่มันเป็น เศษ1ส่วน y มากกว่าลบ4นะครับ แล้วก็ ขอเอากระดาษมาปิด แล้วก็พี่ก็ย้ายข้างนะ1ก็ต้องมากกว่า ลบ 4y ใช่ปะ หรือพูดง่ายๆก็จับสลับค่า y ก็เลยต้องน้อยกว่าลบ1ส่วน4จบไหม จบไหม งงไหม งงไหม ยังเข้าใจอยู่เนาะ แต่ตรงนี้เราทำผิดไปหน่อยนึง คือเราเอา4ซึ่งติดลบเนี่ยไปหารเพราะนั้นเครื่องหมายต้องเปลี่ยนครับเครื่องหมายนี้ผิดฮะต้องเป็น y มากกว่าครับผม อ่ะ เห็นไหม y ต้องมากกว่าตัวนี้ครับ ได้ไหมฮะได้ไหมฮะ ตัวคำตอบสักนิดนึงสิ อะไรที่มันมากกว่า-1/4บ้างครับ คิดหน่อย เป็นเลขง่ายๆที่เราชอบอะไรที่มากกว่า-1/4เลข2อ่ะเลข2ดูในสมการแรกเลยครับ gx เท่ากับเนี่ย gx เป็น2ได้ไหมครับ จริงเหรอทำไมถึงไม่ได้ เป็น2ได้ไหม
เพราะว่าถ้าเกิดเอาออกไปตรงนี้ ตรงหนึ่งตัว x ก็สองจุด
ไม่เอาใหม่ฟังใหม่ gx ก็คือค่า y ค่า y เป็นเลข2ได้ไหมครับ ต้องได้อยู่แล้วถูกปะ ไหนลองช่วยพี่คิดซิว่าเอาตัวที่มันไม่ได้บ้าง อะไรที่มันไม่ได้ครับขอตัวเลขตัวนึง0นะฮะ อ่ะ gx เท่ากับเศษ1ส่วนไอ้เนี่ยเป็น0ได้ไหมครับ0เท่ากับเศษ1ส่วน x กำลัง2ลบ4ได้ไหมครับ ก็ต้องไม่ได้หรือว่าเศษ1ส่วนอะไรได้0นะไม่มีทางถูกไหม0ยังไม่ชัดครับขออีกตัวหนึ่งที่มันไม่อยู่ในช่วงนี้ฮะ เนี่ย y มากกว่าเศษ1ติดลบเศษ1ส่วน4ครับขออีกตัวหนึ่งที่ไม่อยู่ในช่วงนี้ ก็ติดลบ อะไรดี-1ได้ไหม-1นะฮะ-1นะ-1มีค่า x ที่ทำให้มันได้ค่า-1ไหมครับ จริงๆดูว่ามีนะเนี่ย จริงๆดูว่ามีนะเนี่ย ค่า x นั้นคือรูท3ครับ นึกออกปะ รูท3ยกกำลัง2ได้3เศษ1ส่วน3ลบ4ก็คือลบ1นะฮะ เพราะนั้นค่า y ติดลบ1มีนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเราทำผิดหรือว่าโจทย์มัน มีปัญหาอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวพี่ตอบไปก่อนแล้วกันนะสมมุติว่าพี่คิดได้ถึงจุดนี้แล้วพี่จะตอบว่า range คือ r range ไม่ใช่ r ครับ range คือลบ1ส่วน4ช่วงเปิด จนถึง0เราไม่เอา0นะครับ union กับ0จนถึงที่ วิธีตอบ เพียงแต่ว่าที่มันน้อยกว่าลบ1ส่วน4เนี่ยดูเหมือนว่ามันก็มีค่าเหมือนกันนะครับมันก็มีค่าเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เดี๋ยวข้อนี้พี่ขอเช็คด้วย การวาดกราฟครับ นะฮะพี่ขอเช็คด้วยการวาดกราฟ แล้ววิธีการวาดกราฟที่ง่ายในเมื่อเรามีคอมพิวเตอร์คือ Wolfram Alpha ครับ ใช้คล่องยัง
โอ้ออก
แล้วพี่ก็พิมพ์เลยนะ y เท่ากับ เศษ1ส่วน แล้วก็ x ยกกำลัง2ลบ4ลองดูนะครับ ยกกำลังพิมพ์เครื่องหมายผิดต้องเป็นเครื่องหมายนี้ อย่า อันนี้นะนี่นะ ลบ1ส่วน4เหรอ ดูแล้ว range มันน่าจะเป็น R แล้วเนี่ยดูจากสภาพ แต่ว่าโดเมนเนี่ย R ลบเซตของลบ2เดี๋ยวนะ x from อ๋อฮะ มันคือสมการนี้ อ่ะนี่ไง อ่ะถูกนี่ ถูก อยู่นี่ เอาไงดีให้น้องเห็นเดี๋ยวนะ พี่เอานี่ออกไปก่อน เห็นยังเห็นยัง โดเมนคือ ห้ามเป็น2ตัวคือ-2กับบวก2ห้ามเป็น ซึ่งของเราโดเมน ก็ถูก-2บวก2ห้ามเป็น range คือเราคำนวณถูกนะ น้อยกว่าเท่ากับ-1ส่วน4นะครับหรือมากกว่า y มากกว่า0นะฮะ ค่าเราอะถูกแต่ว่าเมื่อกี้ที่เราคิดเลขอะเหมือนว่าเราคิดไปหน่อย นะครับเหมือนเราคิดผิดไปหน่อยขอย้อนกลับมาดูนะที่เราคิดเลข ตรงนี้นะ ตรงนี้เครื่องหมายเราคิดผิด นี่ เครื่องหมายนี้เราคิดผิด มันต้องเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับ ต้องเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับ อ๋อโอเคเนื่องจากว่าตรงนี้ต้องมีเครื่องหมายเท่ากับ โทษที นะฮะต้องมีเครื่องหมายเท่ากับด้วย เพราะว่ามันเป็นศูนย์ได้เวลาที่สอบถอด square root มันเป็นศูนย์ได้ แล้วก็ พอตอนที่เราย้ายติดลบใช่ไหมตรงนี้เครื่องหมายเท่ากับก็จะพ่วงมาทั้งหมด เดี๋ยวนะฮะ ผิดตั้งแต่บรรทัดนี้เลยขอลบบรรทัดนี้ทิ้ง แล้วเขียนใหม่ เราเขียนใหม่นะ เอาลบคูณตลอดนะ บรรทัดนี้ต้องเอาลบคูณตลอดจะกลายเป็นเศษ1ส่วน ลบ y เนี่ยแล้วเครื่องหมายจะเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าเท่ากับ4นะครับ แล้วเราก็ ไม่ถ้าเราเอาลบคูณสองข้างเครื่องหมายก็ไม่เปลี่ยน อย่างนี้ อธิบายยาก ข้อนี้เป็นโจทย์ที่มีปัญหานะเนี่ย คือมันไม่น่ามาจะมาเป็นตัวอย่างที่สองเพราะว่ามันอธิบายยาก ย้ายข้างก็แล้วกัน ต้องอธิบายว่าย้ายข้างเฉยๆก็แล้วกัน ย้ายข้าง จะกลายเป็นเศษ1ส่วนลบ4นะครับ แล้วเครื่องหมายเปลี่ยน แล้วข้างนี้จะกลายเป็น y อ๋อแล้วเครื่องหมายไม่เปลี่ยนด้วยนะ ต้องอธิบายว่าทำไมเครื่องหมายไม่เปลี่ยน อ๋อพี่รู้ละเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะค่า y เราไม่รู้ว่าติดบวกหรือติดลบครับ ปวดใจจริงๆเลยตรงนี้ ตามพี่ทันไหมน้องงงไหม ทันอยู่ไหมป่ะคือ ไอเนี่ยท้ายที่สุดแล้วตรงเนี้ยเลขเนี้ยมันต้องเกิดจากการแทนค่าครับต้องเอาไปตรวจคำตอบ คือข้อนี้เราจะรู้แค่ว่าจุดวิกฤตมันคือ1ส่วนลบ4ลบ1ส่วน4แล้วเราต้องไปตรวจคำตอบว่ามันเอาข้างไหนกันแน่ ซึ่งพอเราตรวจคำตอบแล้วเหมือนอย่างที่เมื่อกี้เราลองแทนไอ้ค่าติดลบเยอะๆใช่ป่ะเช่นลบ1อย่างเงี้ย ปรากฏว่าลบ1ดันอยู่ในคำตอบ นะฮะ ดันอยู่ในคำตอบ ก็แปลว่าค่าที่ถูกคือ y น้อยกว่าเท่ากับลบ1ส่วน4อันนี้คือความยากของการคิดเรื่องของอสมการนะครับมันต้องตรวจคำตอบทุกครั้งนะครับคือบางทีมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราเรียนมา 100% เพราะว่าอย่างในเคสเนี้ยเราไม่รู้ว่าค่า y เป็นบวกหรือติดลบครับ เพราะฉะนั้นเอาลบไปคูณเครื่องหมายมันก็ไม่เปลี่ยนเนี่ยสภาพเนี่ย ตลกนะ นะฮะ ทีนี้ ขอย้อนกลับมาที่ตรงนี้ ตรงนี้จะไม่ใช่ y ไม่เท่ากับ0นะฮะ ตรงนี้จะไม่ใช่ y ไม่เท่ากับ0แต่ว่าจะต้องเป็น y มากกว่า0ต้องเป็น y มากกว่า0คำถามคือทำไมถึงต้องเป็น y มากกว่า0นะฮะทำไมถึงต้องเป็น y มากกว่า0เพราะว่าเลข พูดมาน้องพูดมาก่อน
ที่มาจาก การ เป็น
ใช่ป่ะมันจะกลายเป็นส่วน0แล้วก็เป็น0ก็ไม่ได้เพราะว่าเศษ1ส่วน x ยกกำลัง2ลบ4มันเป็น0ไม่ได้ แต่การที่ว่า y มากกว่า0คือพูดง่ายๆคือเป็นเลขบวกเลขบวก ซึ่งมันเป็นเลขบวกได้เช่น x เป็นเลข10อย่างเงี้ย เศษ1ส่วน100ลบ4ก็ได้เลขบวกแน่ๆเพราะนั้น y ต้องมากกว่า0 ไอ้เนี่ยตอนคิดก็มีความลำบากแต่ว่าท้ายที่สุดพอตรวจคำตอบเราก็จะรู้ เพราะฉะนั้นแล้วคำตอบที่ถูกของ range ในข้อนี้ครับ ก็คือ คำตอบที่ถูกของ range ในข้อนี้ก็ ลบตี้ จนถึงลบ เศษ1ส่วน4และเอาด้วยเอาเศษ1ส่วน4ยูเนียนกับ0ซึ่งไม่เอา จนถึงตี้ครับ นี่คือคำตอบที่ถูกครับ โอเคไหม อ่ะเพราะฉะนั้น จดไปก่อนแล้วกันจดไปก่อนแล้วก็ขอบ่นว่าข้อนี้ไม่น่าจะมาเป็นข้อสอบ <laughs> ในโจทย์ที่เราเห็นครั้งแรกของการหาโดเมนและ range เพราะว่าเห็นครั้งแรกแล้วก็ปวดหัวอยู่แล้วว่าโดเมน range คืออะไรหวะ แล้วดันเป็นโจทย์ที่มีปัญหาอีกต่างหาก จดเลย